รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อันความการุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลังมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน ต้นบุญวิสาขาเต็มเปี่ยมด้วยบุญ สนับสนุนทุกองค์กร เหน็ดเหนื่อยเพียงใดจะฝ่าฟันไปไม่เคยอาทรเพื่อสังคมที่ดี เพื่อแผ่นดินไทย ต้นบุญวิสาขาต้นบุญแห่งธรรม ช่วยอุปถัมภ์เพื่อคนพิการคนชรา ช่วยผู้ยากไร้ส่งเสริมการศึกษา ทั้งการกีฬา และวัฒนธรรม ต้นบุญวิสาขามารวมใจเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะอยู่ภาคไหนใต้ฟ้าเดียวกันเรา คือคนไทย เรา พี่น้องกัน สนับสนุน พระศาสนา ให้อยู่คู่ฟ้าเมืองไทย ไม่แบ่งชนชั้น เชื้อชาติใดๆไม่มีวรรณะ ชนชั้น
โส
ทุกคนเท่า
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆัง อิเมหิสาการิยะตาระหังอาโรปิเตอภิปูชยามะ สาธุโนพันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโตปิปัจฉิมาจนตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกขตปานาการภูเตปฏิคานาตุ อัมมากังทีคารตังอิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สัมพุทโธ ทิปะทังเส โท ติยสิโน เยวามาชิเม โกนัญโย ภุปาภาเค จา อาคานาเย จากาสโป สารีปุตโต จะทาคีเน หารติเย อุปาริจา ปัจฉิเม มิจา นันโท พายาเปจากวามปติ โมคานราโน จาอุนตาเร เอียสานิปิจาราหุโล โค มังคาราพุทธา สาเพอิทาป ติฏฐิตา
วันทิตาเต
จะอัมเหหิ สากาเลหิจาโม ชิตา เอ เตสังฆานุภาเวนะ สัพพโสธีภวันตุโน
อินเจ
วมาจัน ตานามา ส ยัง นามัสสมาโน รัตนาตยังยัง ปุญญา ภิสันทัง วิปุรังอารัตถัง ตัสสา นุภาเว นาตันตาโยอิติปวราสิงโฆ โอตมยโส ภิเตโช ยันทา ตถาจิตโตโส สการโร อุปาโท สาการาพุทธศาสนัง โชตยันโต วะทิโป
สุนา
นาเร หิมาหิโต ธารมาโน วะพุทโธติ
พุทธา
สิงคาอุบัติมาณแดนใด ประเสริฐเกลือไกล ดูจากกายพระศาสดา เป็นที่เคารพน้อม มนุษย์พร้อมทั้งเทวา เปรียบเช่นชาวารา ศาสนาที่ยืนยง เหมือนหนึ่งพระสัมพุทธ สุวิสุทธิพระชนคง
แดนใด
พระดำลง พระศาสตร์คงก็จำรุน ด้วยเดชสิศีสา ทพิทางอนุกูล พระศาสตร์บ่มีสูญ พระเพิ่มพูนมหิทาน ข้าขอ เคารพน้อม ว่าที่ของคือบูชา พิทักษ์ รักษา พระศาสมา ตลอดกาล ปวงข้า จะประกาศพุทธศาสนาไพศาล โอพระ อภิบาล ชีอามานิรันดร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะอิมังอัคคิง
มังคี
พระหุปุพัง
ปุปัง
ปะทีปะปะทุมัง
ปัทมัง
พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา
บูชา
ปฏิปติบูชา
ปฏิบูชา
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม
มาสารติสัทธา
เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติพุทธังชีวิตัง
ชีวิตัง
ยาวนิพพานัง
นิพพานัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
กล่าวสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก
อากา
ริโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังทิตาโพวินโยหิติธัมมังชีวิตัง
ธัมมังชีวิตัง
ยาวนิพพานัง
ยาวนิพพานัง
สรณังคัจฉามิ ปัจเจกพุทธัง ชีวิตัง
ชีวิตัง
ยาวนิพพานัง
นิพพานัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
กล่าว สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวก
สังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
สาว
กสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคราเอสะภะคะวะโต
สาวก
สังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย
ทักขิไน
โยอัญชลิกรณิโยอนุตตรัง
ปุญญา
เกตังโลกัสสาติสังฆังชีวิตัง
ชีวิตัง
ยาวนิพพานัง
นิพพานัง
สารนังคัจฉามิ
คัจฉามิ
กล่าว อุกาสะอุกาสะอุกาสะ
อุกาสะอุกาสะอุกาสะ
ณโอกาสบัดนี้
โอกาสบัดนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอปฏิบูชา ตามคำสอน
สอน
แห่งพระสัพพัญญู
พระสัพพัญญู
โคดมเจ้า
โคดมเจ้า
เพื่อข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอเอาอย่าง พระลักษณะ พระกุฏกาปีติ พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า
พระเจ้า
อันสุขุมละเอียด
อันสุขุมละเอียด
ขอจงมาบังเกิด
ขอจงมาบังเกิด
ให้กว้างขวาง
ให้กว้างขวาง
ในจักษุทวาร
ในจักขุทวาร
ในมโนทวาร
ในมโนทวาร
ในกายทวาร
ในกายทวาร
แห่งข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นี้เถิด
นี้เถิด
นิพพานปัจจโยโหตุ
มาประโยชน์
กราบ สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ขอเดชะพระบารมี
พระบารมี
คุณพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
พระสงฆ์เจ้า
คุณครูปัชฌาย์
ครูอุปัชฌาย์
อาจารย์เจ้า
อาจารย์เจ้า
ขอจงเข้ามาเป็นที่พึ่ง
ขอจงเข้ามาเป็นที่พึ่ง
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ในกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ในการบัดนี้เถิด
กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ตั้งกายตรงดำรงสติให้มั่น หายใจเข้าออกลึกๆหลับตาลง ทำความรู้สึกนึกคิด รวมไว้ที่สะดือของเรา มีองค์ภาวนา มีคาถาว่าในใจว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหังสามครั้ง จากนั้นก็ภาวนาว่าอรหัง อรหัง อรหังไปเรื่อยๆ นึกถึงสะดือไปด้วย มีสติ รู้ อยู่ มีสติรู้อยู่ เป็นการบริกรรมภาวนาในใจ เป็นการปฏิบัติถวายเป็นพระพุทธบูชา เป็น ธรรมบูชา เป็นสังฆบูชา บูชาพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน จนกว่าจะถึงเวลาเหมาะสม สงบสติอารมณ์เช่นกัน ที่น้ำหนักตัวลงไปสองฝ่าเท้าเท่ากัน สองข้าง ทำความรู้สึกรู้รับรู้สัมผัสได้จากฝ่าเท้าทั้งสองข้าง อาจจะเป็นปลายเท้ากลางเท้าส้นเท้า สัมผัสรู้ลงไปซื่อๆตรงๆถูกหนอถูกหนอบอกตัวเอง ถูกหนอถูกหนอบอกตัวเอง จนกว่าถึงเวลาเหมาะสม Ye keci udakā jānā mahantā pi mayā hatā mahatthena mahinuññaṃ pamuñcatu sabbadosaṃ bhavantu me bhavantu te. Buddhaṃ anantaṃ dhammaṃ anantaṃ saṅghaṃ cakkavāḷaṃ nibbānaṃ hotu sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เกิดในกำเนิด Jalābujā ในกำเนิด Aṇḍajā ในกำเนิด Saṃsedajā ที่เกิดแบบโอปปาติกะ จงได้รับกุศลผลบุญให้ถ้วนทั่วทุกตัวสัตว์เทอญ สาธุ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo doso mohacittena buddhasmiṃ pāpakato khamatha me bhante. Yo doso mohacittena dhammasmiṃ pāpakato khamatha me bhante. Yo doso mohacittena saṅghasmiṃ pāpakato khamatha me bhante. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi.